บิ่งใหม่ เบิ่งใหม่เด้อลูกนะ ลักษณะการเฮ็ดพวกนี้นี่ลูกเนี่ย คือหนูจะต้อง ตอนแรกนะหนูตั้งตีนตั้งให้มันพอดีก่อนลูกตั้งให้มันห่างเนี่ยให้มันห่างกันเสร็จแล้วลูกเนี่ย เหยียดขา เหยียดขาออกไปจังซี่ก่อนลูกให้ปลายตีนตรงๆปลายตีนตรงๆมือเท้าเอวจังซี่ไว้นี่ลูกมือเท้าเอวเราย่อลงจังซี่นี่ลูกย่อ แล้วก็บ่ต้องไปไล่แอนตัวเองขึ้นจังซี่นี่ลูกมันจะบ่ถนอมเอา4 นิ้วมาถนอม
ไกลเกินไปไหม
4 นิ้วมันจะได้เนี่ย
เจ้าแล้วมือ
บัดนี้ถ้าสมมติว่าเป็นนวดของเฮาบัดนี้
เหยียดมือเหยียดมันบ่
มันเป็นนวดของเฮา
มัน
เอาถ้าเป็นนวดของเฮา ถ้าเป็นนวดของเฮาเนี่ยลูกเอามือจับจังซี่
ขา
เอามือจับไว้ถอนขึ้นบัดนี้เอามือนี่มาดึง
เกือบตายว่า
เอามือนี่มาดึงจังซี่นะแล้วก็ย่อ แอนแค่นี้ แล้วก็ขึ้นบ่ต้องหลายเนี่ยย่อแอนแต่ว่าอันนี้บ่มีแผ่นมันเลยเจ็บหัวเข่า สังเกตเข่าข้างซ้ายจะลงน้ำมูบ่ได้ เห็นน็อตบ่เนี่ย เห็นหัวน็อตแม่บ่เนี่ยเห็นบ่
โยกน้ำ
เออหัวน็อตเนี่ยหัวน็อต
โยก
น็อตแม่ข้างเนี่ยจะเต็มเลยลูก
ขาโยกน้ำ
จะเต็ม นั่นเห็นบ่วิชาโยกน้ำโยกเนมอีกแล้วอันนี้เขาเรียกหนุมานถวายแหวน เนี่ย ลงจังซี่นี่ลูกเนี่ยถ้าลงนะลูก
โยกน้ำ
เนี่ย เอาหันมาทางนี้
อนุมาสองปี
หันมาทางซี่นี่ลูกอย่าลง
เอาเปลี่ยนขาออก
เออเปลี่ยนขา
เปลี่ยนขา
เออเนี่ยเอามือจับ
มือจับ
มือจับอีหลาปลายตีนทิ่มลงลูก เนี่ยปลายตีนข้างนี้ทิ่มลงเหยียดขาก่อน
เหยียดขาตรง
เอาเหยียดขาก่อนเอาปลายตีนงุ้มลง เออ พองุ้มเสร็จปุ๊บมือจับ จับปุ๊บโยก แอน แอนขึ้นแขนตึงลูกแขนตึง เออแขนลูกตึง แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาโยก แล้วก็ เออ เนี่ย โยกมันจะเป็นของทาฤาษีดัดตนมือโยคะนะลูกนึกออกปะ แต่ว่ามันนี่เข้าใส่แม่จะลงน้ำมูใครได้ ฟังบัดนี้หนุมานบัดนี้หนุมานแล้วก็แบะเอ็มซี่บัดนี้ แบะ แบะเอ็มซี่นี่ลูกแบะ เนี่ยคือหนุมาน ลูกลงจังซี่บัดนี้ โน้ม ดันเอามือนี่ดันแขนตึง แขนตึงเอาศอกลงบัดนี้ เอาศอกลงให้ถึงพื้น เออแขนด้านนี้ตึงลูก แขนด้านนี้ตึงมันจะยู่ลูกด้านนี้ตึง
อนุบาลปีสอง
อย่าตดใส่กันนะลูกนะอย่าตดใส่กัน อย่าละก้นร้อยขึ้นลูก
แม่ก็บ่สนใจย่านแม่เว้า
เออก้นร้อยขึ้น
ตอนแม่ว่าคุณโต๊ดออก ตอนแรกก็ว่า
เออนี่มันจะดันจังสินี่ลูกเนี่ยมันจะดันจังสิลูกท่าเนี่ยท่านี้มันจะไปจังสิลูกมือดันเนี่ยเห็นว่ามันจะมีหลุมอยู่ตรงนี้อยู่เป็นบ่ที่แม่ให้ส้นเท้าตันนะลูกดัน
เก่ง
เนี่ย
เก่งเลย
ท่าเนี่ยคือหนุมานหนุมาน อันนี้คือพรหมสีหน้าเนี่ยพรหมสีหน้าเนี่ยดันดันไปจังสินี่ลูกดัน ดันดันแล้วก็โน้มตัวเองลงจังสิเลยแล้วก็เอาแขนพอดีกันลูกบ่เอาแขนลูกก็เอามือกดเนี่ยเอาฝ่ามือกดจังสินี่ลูก
เออ เข้าไป
ฝ่ามือกดเนี่ยฝ่ามือกดจังสิก็ได้นี่ลูกเห็นว่าที่แม่บอกให้รีดนะลูก
กูตายพอดีมึง
ที่เอาน้ำมันใส่น่ะ
คนชีวิตจริงๆแม่ง
ลูด มันจะเป็นท่าของมัน เนี่ย บัดนี้คันยืน บัดนี้คันยืน คันยืนก็คือ เอาขามาข้างหน้าจักข้างเดียวหน่อยๆ บ่หลาย เนี่ย บ่หลาย เป็นตัวเองลูก ย่อลงจังซี่เนี่ย เนี่ย ย่อลง บ่ไปหลายลูก อันนี้เฮานึกถึงเฮาเหยียบอยู่ตีนข้างใต้นะลูก นึกออกบ่ ถึงลูกลงหนักเนี่ย บ่แอ่นลูกเนี่ย ไปแค่นี้ ไปแค่จังซี่ บัดนี้ถ้าเป็นอีกอันนึง มันก็ย่อ ย่อ เนี่ย อีกอันนึง ถอยขาออก บัดนี้ส่วน ที่แม่ให้ย่อเข้าหลังนะลูก มันจะมีย่อเข้าหลังเข้าหน้านะ นึกออกบ่
ตรงจุดนอนหลับบ่
บ่ อย่ามีจุด บ่มีจุดหม่องใด หม่องใดก็ได้ลูก เข้าใจว่าหม่องใดก็ได้บ่ โอเคบ่ โอเคบ่ลูก โอเคบ่ อันนี้คือเป็นท่า